นี่เราจะขี่รถน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะขึ้นให้ดู
อุ้ยน้ำใสอ่ะ
เอาเป่าไว้นี่
ดูดิ
เดี๋ยวมานั่นเอง
น้ำใสแจ๋วเลย หนาวอ่ะ หนาว
เด็กๆจะขี่รถน้ำกันค่ะ อ่ะ ยายถ่ายคลิปให้ พี่หมีค่ะ มีเบอร์โทรด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อพี่หมีเนี่ยค่ะพี่หมีเบอร์นี้นะคะ
มาระวังขวดนะ
คนละ200 บาท
มีขวดแก้วด้วยในน้ำ อุ้ย น้ำโคตรเย็นเลย
โอ้ยนี่ไงดูแทนปีนเนี่ยดูแทนปีนเนี่ยหลานเล็กหลานเก่งหลานเก่งแล้วยายจะรอดได้ไง <laughs> อย่างเท่อะอย่างเท่อะ
ต้องแบบขึ้นมา
อ่า อุ้ยดูพ่อปีนนั่นพ่อปีน เดี๋ยวน้าฟ้าก่อนน้าฟ้า ไปเปิ้ลเร็ว
หนูจะขึ้นรอดเหรอเนี่ย
อ่าเราไม่รอดจะให้ยายรอด เดี๋ยวอีกสองคนกำลังจะขึ้นนะคะ ฟ้ากับ ทับทิม เอียงไปข้างหนึ่งแล้วค่ะ เอียงไปข้างหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้ยมันจะเอียงไปข้าง
ปลาขึ้นแล้ว ปลาไปนั่งหลังเลยว่าเปิ้ลปีนยาก ปลาไปหลังแล้วเดี๋ยวเปิ้ลนั่ง ขึ้นได้แล้วค่ะ ขึ้นได้แล้ว แจกเสื้อชูชีพนะคะ เพื่อความปลอดภัยเผื่อไปน้ำลึก ตอนนี้อยู่ที่หาดบางแสนนะคะ มีเด็กๆเล่นน้ำด้วย ต้องให้ใส่ชูชีพนะคะ เพื่อความปลอดภัย ของทุกคน เขาจะพาวนรอบเลย โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย ไปแล้วค่ะสปีดโบ๊ทพาไปแล้วค่ะ นำโดยพี่หมีนะคะพี่หมีคือชื่อเรือนะคะ ว้าว ไปแล้วค่ะขี่เก๋งขี่เก๋งบนน้ำอ่ะ ว้าว <laughs> หน้ามันหน้ามัน ไปแล้วไปแล้ว
ย้ายเลยเสานี้เสาเนี้ย ย้ายเลยเสานี้
ว้าวสวิสวัสดน่าดู โอ้เขาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาด้วยนะ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาด้วย
ย้ายเลยเสานะอย่าไปปาใส่รถ
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาด้วยค่ะ ไปไกลแล้ว นู่นไปสุดโน่นเลย ขับสปีดเบียดด้วยนะ โอ้ ว้ายเสียวชนกันนะ <laughs> มันมีข้างนี้ไปด้วยอ่ะ ของเราอยู่นี่ โอ้ยมันควงเลยอะ <laughs> มันควงแบบนี้เลยอะ มันเกาะให้แน่นนะเนี่ย มันกลับหลังหันเหวี่ยงเลยอ่ะ นู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เขาขับโยกซ้ายโยกขวาด้วยนะ <laughs> ไม่ได้วิ่งตรงๆนะ ขับโยกซ้ายโยกขวา แต่คนขับอยู่เนี่ย ว้ายเราเสียวมากเลยเสียวมันจะชนกัน ดูดิดูดิดูดิ ผู้โดยสารหัวปลิวเลยดูตีควงอ่ะ เพื่อความมันไงเลยตีควง เวียงเวียง มีเหวี่ยงด้วยค่ะเหวี่ยงด้วย เพื่อความมันมีเหวี่ยงด้วยค่ะ มีกรี๊ดด้วยมีกรี๊ดด้วย <laughs> เป็นไงล่ะ ดูหน้าแต่ละคนดิ <laughs> แม่ตัวเขาอยู่ใน
แกได้ยินเสียงแม่เปล่า
<laughs> แม่จมก็ไม่ได้บอกเลย เออ <laughs> เป็นไงจมก็ไม่ได้บอกเลย <laughs> น้ำตาจะไหล แทนเป็นไงมันไหม
มันมาก
แม่สนุกน้ำตาไหล
แม่บอกน้ำตาจะไหล
แม่
มันบอกรอบเดียวพอแล้วเมื่อกี้
เอาอีกไว้รอบนึง
เพื่อข้อมือเนี่ย
ดูตอนลง
มันมาก
เลย
เปียกหมดแล้วมั้งกางเกงอะ น้ำเข้านะ
ดูสภาพแต่ละคนฉี่แตกมั้งไหม
โดดไปเลยนะ ลงทางไหน
อย่ายืนเลยนะ
จะเล่นน้ำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่เล่นน้ำ
มันมาก
น่ะนะฟ้าไปเล่นนั้นน่ะนะฟ้าเหาะ
แทนจะไปเล่นน้ำที่โรงแรมใช่ไหม
เนี่ยมันมีที่สอดขาเข้าไปสอดแล้วคนข้างหน้านั่งขาไม่ถึง มันเลยไม่ค่อยกระโดดเลยไม่ค่อยเสียว
เดินไปหาพ่อน่ะ
แทนพี่ฝากโทรศัพท์หน่อย
ดีแล้วนั่งหน้าเสียวเกิน
น้ำลึกปุยมุ้ย
เนี่ยมันเอาขาสอดไปใต้เบาะเนี่ย
ต่อออกยังไงอะ
ดูท่าลงของทีมก่อน
ออกยังไงไม่เท่าไหร่หรอกค่าลงหนูอะ
เดี๋ยวถ่วงนี้ให้น้ำหนักฝั่งนี้ให้
ทีมลงได้ละ
ถึงใครก็ไม่รู้นะทีมแล้ว
แล้วดูช้างน้ำลงก่อน
ไม่เอาลง เดี๋ยวออกไม่ได้
พี่เขาบอกฟังเป็นเอาอีกเอาอีก
เป็น
แม่เอาของ
ขาอ่อนเลย
แม่อยากเล่นต่อ
ลงน้ำไปเลย
แม่ไม่อยากลงเพราะแม่อยากเล่นต่อใช่ไหม
นั่นแหละ
แม่อยากตอบแม่ไม่อยากลง
แม่มีความสุขสุดเลยอ่ะอยู่แล้วอ่ะ มันก็สนุกแหละแต่พอมันเอียงอะ
เดี๋ยวดิตอนเวลาเลี้ยวอ่ะ
เออ
ไม่ถ้าคว่ำไปหนูขึ้นไม่ได้เลยนะ
ก็ลากเอา
นี่ไงไกความหมายแม่ก็สอนพี่เขาแทนนี้
เออ เออเหมือนขี่มอไซค์
ขึ้นไม่ได้เชื่อแม่ดิสอนว่าขึ้นก็ขึ้นไม่ได้
เออ
ซ้อนน่าจะเสียวกว่าอีกนะ
ด้วยความสูง กับน้ำหนักแม่ไงแม่ก็จะขึ้นไม่ได้ไง
เป็นไงสนุกเลย
เออนานๆจะเล่นอะไรเสียวๆที
มันมาก
เฮ้ยฟ้าบอกว่านั่งข้างหน้าน่าจะเสียวกว่าเออแล้วฟ้าไปนั่งอยู่ข้างหลังไง
เดี๋ยวชวนน้องดาวมาเล่นอีกดีกว่า มันก็เรียกมันให้มาถ่วงน้ำหนักข้างหลังไง
เออ
มันจะได้
อ่ะ
แม่ไม่ไปอ่ะ
balance
น้ำเก่งอะแทนก็เลยพาพ่อเที่ยว วิทีมยืนลุ้นใหญ่เลย
แต่ทีค่ะ
<laughs> แทนพาพ่อเล่นแล้วค่ะ อยู่บางแสนนะคะ เครื่องเล่นเยอะ แล้วคนก็เยอะมีเพื่อนไม่ต้องกลัวเหงาค่ะหาดนี้